สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลตแบบนี้นะครับ จะเป็นเทมเพลตแบบไว้พิมพ์ข้อความแบบช่องค้นหาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สีสันต่างๆเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถปรับเปลี่ยนเองได้ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นเทมเพลตช่องค้นหาแบบน่ารักน่ารักเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันใช้งานยังไง มันปรับแก้ไขยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ มาถึงให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อย ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้นะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยทำการแตกไฟล์ได้เลยนะ แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆก็เอารหัสเนี่ยมาใส่ในนี้นะ กดตกลง ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะ เข้ามาเลย อ่า มาถึงตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ ก็คือถ้าเกิดใครยังไม่มีฟอนต์ตัวนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเข้าไปที่ลิงก์นี้แล้วก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ใครมีฟอนต์แล้วเนี่ยเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะ พอเจอไฟล์ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro เลยนะ มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะ ให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนนะครับ หาคำว่ากราฟิกนะ แล้วก็กดเข้ามา แล้วก็ให้เพื่อนๆเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยลากมาใส่ในนี้ได้เลยนะ รอกระพริบปุ๊บ อ่ะ พอกระพริบเสร็จแล้วเนี่ยเลื่อนหานะครับ มันจะชื่อว่า Lower Third วี สิบห้า นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาถึง วี สิบห้า แล้วนะ ก็ลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเรา ไฟล์ตัวนี้เนี่ยผมทำมาที่ขนาด โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ในโปรเจกต์ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย ลากลงมาเนี่ยแล้วมันใหญ่กว่าหน้าจอของเรานะ ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่ไฟล์นะ แล้วก็เลือกคำว่า set to frame size นะ มันก็จะพอดีกับโปรเจกต์ของเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดใครตัดงานที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะ แต่ใครตัดงานที่ โฟร์ เค หรือเล็กกว่า โฟร์ เค เนี่ยใช้ได้ทั้งหมดนะ เพราะว่าไฟล์ตัวนี้เนี่ยมันคมชัดมากๆอยู่แล้ว มาถึงวิธีการปรับแก้ไขไฟล์นะ ก็คือให้เพื่อนๆกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ย มันก็จะเด้งมาที่หน้า edit ตัวนี้นะ อันดับแรกเลยเนี่ย ให้เพื่อนๆพิมพ์เปลี่ยนข้อความได้เลยนะ ใครอยากจะแบบเปลี่ยนข้อความเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็พิมพ์ได้ตามสบายเลยนะ ในช่องนี้นะ พิมพ์เปลี่ยนไปเลยนะ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์นะ ผมจะไม่ได้เปลี่ยนข้อความให้เพื่อนๆดูนะ แต่เปลี่ยนช่องนี้นะ ใครอยากเปลี่ยนเป็นข้อความอะไรเปลี่ยนได้เลยนะ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้ ผมจะใช้ฟอนต์นี้ อ่า เอาตัวบางหน่อย อ่า เอ่อ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาไว้ด้านล่างแล้วกัน ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเลื่อนเนี่ย ให้มันเลื่อนตรงที่ Effect Control นะ ผมจะเลื่อนลงมาด้านล่าง จะได้เห็นชัดๆนะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็พอเราเปลี่ยนฟอนต์เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นขนาดข้อความนะ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้เลยนะ ขนาดข้อความเล็กใหญ่ขนาดไหนได้หมด แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตำแหน่ง เพื่อนๆสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขึ้นบนลงล่างอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเปลี่ยนฟอนต์แล้วเนี่ย แล้วมันแบบไม่กึ่งกลางอะไรเงี้ย เพื่อนๆอยากได้ ตำแหน่งไหนก็เลื่อนเอาเลย แล้วก็สีตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีของข้อความนะ เปลี่ยนได้นี่ครับ เปลี่ยนได้หมด แล้วก็ ถัดมาจากสีข้อความเนี่ยมันจะเป็นเงาข้อความนะ เงาข้อความก็มีตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีข้อความ opacity ข้อความ angle distance spread size ตรงนี้จะเป็นส่วนของเงานะ ผมไม่ได้แยกกรุ๊ปเอาไว้นะ แต่ตรงนี้ดูไม่ยากหรอกว่ามันเป็นส่วนของเงานะ เพื่อนๆลองปรับกันได้นะ ถ้าเกิดใครอยากได้เงาสีอื่นนะ สมมุติเป็นสีขาว ก็ลองปรับกันดู มันจะเป็นเงาของตัวข้อความนะ เพื่อนๆอยากได้ยังไงก็ลองปรับแต่งกันดูตรงนี้เงาข้อความปรับกันได้ แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ย ถัดจากเงาเนี่ย มันก็จะเป็นสีของเส้น มันจะมีสี่สีนะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งสี่เส้นนี้เลย สีเส้นหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย ใครอยากเปลี่ยนเป็นสียังไงเปลี่ยนได้เลยนะ แต่ผมจะไม่ได้เปลี่ยนให้ดูแล้วกัน เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ถนัดเรื่องสี อ่ะ ลองเลือกเลือกดูหน่อยแล้วกัน เผื่ออาจจะสวยงาม เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นอย่างนี้แล้วกัน สีลองสลับอย่างนี้เลย อ่า จะเป็นสลับสองสีแค่นี้พอ ใครอยากจะเปลี่ยนเป็นสี่สียังไงก็ลองปรับแต่งกันดูนะ อ่ะ อ่ะ สีจะประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีของไอคอน ไอคอนคือตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครเห็นว่ามันแบบกลืนๆไปเนี่ย เพื่อนๆอาจจะลองเปลี่ยนสีดูก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้วกัน อ่า นี่ครับ ใครอยากจะเปลี่ยนเป็นสี อันนี้แล้วกัน สีแดง เออ สีประมาณนี้ก็ได้ ก็โอเค แล้วก็ขนาดเส้นเนี่ย มันจะเป็นขนาดเส้นของไอ้เส้นกรอบนี้นี่แหละ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีพื้นหลังให้นะ ถ้าเกิดใครชอบแนวแนวนี้เนี่ย ผมว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะเลย แนวแบบโปร่งๆนะ แบบมินิมอลอ่ะ เออ ขนาดเส้นเนี่ยมันก็จะเป็นขนาดเส้นของมันเนี่ยแหละ ใครอยากได้แบบบางๆหน่อยอะไรเงี้ย หนาๆอย่างเงี้ย ลองปรับกันได้ เห็นไหม อ๋อ เดี๋ยวผมปรับไว้หนาๆหน่อยละกัน เอาสักยี่สิบอ่ะ อ่า ประมาณนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแบบให้ติ๊กถูกเนี่ย โค้งกับเหลี่ยมก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นโค้งอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆติ๊กออกเนี่ยมันก็จะเหลี่ยม เห็นไหม มันจะเป็นแบบโค้งกับเหลี่ยมแบบใช้ติ๊กเอาเลยอ่ะ ลองเลือกกันดูนะ ตรงนี้นะ แล้วก็ขนาดเส้นไอคอน ขนาดเส้นไอคอนก็คือไอไอคอน อันนี้คือไอคอนนะ ไอคอนแว่นขยายนี้เนี่ยมันเป็นไอคอน แล้วก็มันจะมีขนาดเส้นเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่มไปเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ เอ่อ เส้นมันจะหนาขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเลื่อนไปทางซ้ายเนี่ย มันก็จะแบบเส้นบางลงอย่างเงี้ย เออ ลองปรับกันดูนะ ตรงนี้ แล้วก็ขนาดไอคอน ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับขนาดไอคอนได้ ใครอยากได้เล็กได้ใหญ่ขนาดไหนก็เปลี่ยนกันได้ตามใจชอบ อ่ะ แต่ผมจะไว้ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครเห็นว่าที่ผมทำมาเนี่ยมันโอเคแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมากมาย เปลี่ยนแค่สีที่ต้องการแล้วก็ข้อความแค่นั้นแหละนะ แต่ผมก็อาจจะต้องแนะนำในแต่ละส่วนที่ผมทำมานะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้แบบใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ทั้งหมดนะ เพื่อนๆก็จะได้รู้แหละว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันปรับยังไงนะในแต่ละคลิปนะ ผมก็จะมานั่งอธิบายในทุกคลิปแหละ เพื่อที่ไฟล์ของผมไฟล์นึงเนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยมันใช้ระยะเวลาทำค่อนข้างนานนะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเอาไปใช้งานเนี่ยจะได้ใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพของไฟล์ตัวนี้ที่สุดนะ อ่ะ แล้วก็ถัดลงมาจากขนาดของไอคอนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่าเงากรอบ เงากรอบเนี่ยมันก็คือเงาโดยรวมทั้งหมดของตัวนี้เนี่ยแหละ มันจะเป็นแบบเงาเงา เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวให้เห็นชัดๆแล้วกัน อ่าเห็นไหมมันจะมีเงาขาวๆออกมาแล้ว ก็ถ้าเกิดใครอยากได้แบบมากน้อยขนาดไหนเนี่ยลองปรับกันดูนะเห็นไหมมันจะเป็นเงาโดยรวมทั้งหมดเลยแต่ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวนั่นเองนะเพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็ปรับแต่งเงากันนี่ครับเห็นไหมมันจะเป็นแบบเงาเงาอ่ะเออลองปรับแต่งกันดูนะตรงส่วนนี้มันก็เป็นการปรับแต่งค่าเงาปกติทั่วไปนะพอเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตรงเนี้ยเราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนมาที่ motion นะกดที่แท็บ motion ก็ได้แล้วเราก็ทำการย่อขยายตามใจชอบเราเลยนะถ้าเกิดใครเห็นว่าใหญ่ไปก็ย่อลงอย่างเงี้ยแต่ผมอาจจะย่อลงไว้สักประมาณนี้แล้วก็เลื่อนลงด้านล่างอย่างนี้เออแล้วก็ไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถยืดหดได้เต็มที่เลยนะตามสบายเลยนะใครอยากขึ้นระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ยยืดตามสบายได้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะ play ให้ดูนะว่ามันจะเป็นประมาณไหน นี่ครับ ฟุบนี่มันจะเป็นประมาณนี้นั่นเอง อ่ะสมมติผมจะขึ้นแค่นี้นั่นแหละผมก็หดเข้ามาแล้วเดี๋ยวผม render ให้เพื่อนๆดู จะได้ดูแบบลื่นๆเลยอ่ะลอง play ดูนะครับ ลื่นๆเลย ฟึบ นี่ แล้วก็เด้งออก เออ เป็นไงเป็นไงยืดหดได้ตามสบายใจชอบเลยใครอยากจะไปขึ้นช่วงไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ลองเอาไปปรับแต่งลองเอาไปใช้กันได้นะสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ ก็โหลดเก็บไว้ไปก่อนได้นะใครยังไม่ได้ใช้ตอนนี้เนี่ยแต่อนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะใช้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งโหลดใหม่แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งดูคลิปอะไรอย่างนี้นะก็สามารถโหลดไปเก็บไว้ก่อนได้เลยนะสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากให้เพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนชอบไม่ชอบหรืออยากจะแนะนำอะไรยังไงอยากติชมอยากได้ไฟล์แบบไหนอยากให้เพิ่มอะไรอยากให้มีปรับอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยหรือต้องการไฟล์อย่างนั้นอย่างนี้ก็ลองแนะนำผมมาได้นะคอมเมนต์มาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกหรือมาสอนอะไรเนี่ยฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ